นี่ มีช็อกโกแลตอยู่ในสาตู้ของฉัน ทำไมอ่ะ ไม่ใช่เหมือนหน้าหงมาก กระจกกระจกเงาของฉันที่ ฉันสวยมาก อ่ะ ไม่สวยอ่ะ ไม่ไม่ใช่ฉันสวย ฉันสวย คุณไม่สวย ฉันสวย ใช่หรอ อี มันไม่สามารถมองเห็นแต่ที่นี่ นี่นาฬิกา อีฉันรู้ อืม อ่าอันนี้อันนี้หวาน อ่ะ อันนี้ หวาน พี่ค่ะฉัน ฉันฉัน ได้ไหม อ่ะ
อ๋อ
อ่ะครูกระตู
หรือ โครงกระดูก
ครูกระตู ฉันอ่ะอ่ะ อันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อยืนยืนยืน ครับผม
ใช่ขอบคุณค่ะถ่ายรูป
อ๋อจะถ่ายได้ ถ่ายรูปโอเคครับ take a picture โอเค
ถ่ายรูปใช่ อันนี้ครูกระตู ใช่อันนี้สวยมากอันนี้มามักแฟนอันนี้ขอใช่ไหมขอ
โอ้
ขอใช่อันนี้ขอ ขอ ไม่ใช่ไหมขอ
ขอ
ใช่อันนี้ขออันนี้แฟน
ฟันครับ
ใช่อันนี้แฟนอันนี้
ฟัน ฟัน
ขอ
คอ
ขออีขอ
ปาก
ขอ ปาก
<laughs> ปากครับอาปาก
อ่ะไม่ไม่ใช่ขอขอขออันนี้ขอ
อันนี้คอครับคอคอครับคอ
อ่ะอันนี้ขอ อ่ะอันนี้อันนี้
อันนี้จมูกครับ
จมูกอ่ะอันนี้จมูกอันนี้ตา
จมูก ตาครับ
อ่ะตาใช่โอเค
ใช่
อันนี้สวยอ่ะฉันชอบ ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับได้ครับขอบคุณครับ
คุณใจดีขอบคุณค่ะ ฉันไปแล้วแต่ฉันไม่ไม่ไม่เอาเสืออันนี้ ใช่ไม่มีไม่มีเสืออันนี้ โอเคเจอกันค่ะพี่ค่ะใช่
ได้ครับไม่เป็นไรครับ